สวัสดีค่ะ ในคลิปการสอนนี้นะคะ จะเป็นการสาธิตการใช้โปรแกรม Photo Web Album ซึ่งเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับการสร้างเว็บแกลเลอรี่ให้กับเว็บไซต์ของเรา อันดับแรกเมื่อนักเรียนเปิดโปรแกรมขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว จะปรากฏหน้าต่างของโปรแกรมเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ขั้นตอนที่ 1 ให้นักเรียนไปทำการตั้งชื่อแกลเลอรี่ของเรา อย่างเช่น โดยการคลิกที่ตรงนี้นะคะ Enter Gallery Title จัดกำหนดเป็นชื่อภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้ ในที่นี้ครูจะตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันดับที่ 2 ก็ให้เราไปเลือกเทมเพลตนะคะ ซึ่งในโปรแกรมจะมีเทมเพลตมากมายให้นักเรียนเลือก เมื่อเราสนใจเทมเพลตไหนก็ให้ดับเบิลคลิกที่เทมเพลตนั้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าสมมุติว่าต้องการจะเปลี่ยนก็ยังสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ดับเบิลคลิกใหม่ก็จะเปลี่ยนเทมเพลตไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วกดปุ่มโอเคนะคะ จะสังเกตว่า Gallery Title ของเราจะเปลี่ยนเป็นชื่อตามที่เรากำหนดขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปให้ขยายหน้าต่างโปรแกรมขึ้นมาให้ชัดเจนนิดหนึ่ง ขั้นตอนที่ 2 ให้เราทำการ Import รูปภาพเข้ามาเก็บไว้ในแกลเลอรี่ตรงนี้นะคะ โดยการคลิกที่ปุ่ม Add Image เสร็จแล้วให้เราไปทำการ Browse ไฟล์จากตำแหน่งในโฟลเดอร์ชื่อของเรา ที่เคยเราเก็บรูปภาพไว้ที่โฟลเดอร์ไหนก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ เราก็จะปรากฏรูปภาพที่เราเก็บเอาไว้ เสร็จแล้วถ้านักเรียนต้องการที่จะ Import รูปภาพเข้ามาเฉพาะเป็นบางภาพ ให้เราทำการคลิกที่ภาพ แล้วกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ แล้วคลิกเลือกเฉพาะเป็นบางภาพ อย่างเช่นแบบนี้นะคะ ตรงที่ทำแถบน้ำเงินไว้นี่คือรูปที่เราเลือก เมื่อเรากด Open ก็จะได้รูปออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้รูปที่เราเลือกไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดเราต้องการจะเปลี่ยนใจ ต้องการลบภาพไหน ก็สามารถที่จะลบได้โดยการเอาเมาส์ไปคลิกที่ภาพ เช่นต้องการลบภาพนี้ กดปุ่ม delete นะคะ delete ออกไป หรือว่าถ้าต้องการลบทั้งหมด ก็คลิกที่ภาพแรก กดปุ่ม Shift แล้วก็คลิกภาพสุดท้ายกดปุ่ม delete อย่างนี้ก็คือเป็นการลบทั้งหมดเลย ต่อไปถ้าเราต้องการจะเพิ่มรูปภาพเข้ามาที่เก็บไว้อยู่ในโฟลเดอร์ทั้งหมด โดยการคลิกที่รูปภาพแรก กดปุ่ม Shift ค้างไว้ แล้วคลิกที่ภาพสุดท้าย จะสังเกตว่าโปรแกรมจะทำแถบสีฟ้าขึ้นมาทั้งหมด นั่นหมายถึงเราเลือกรูปภาพทั้งหมดในโฟลเดอร์นี้ แล้วกดปุ่ม Open นะคะ ในระหว่างนี้ถ้ายังต้องการที่จะเปลี่ยนเทมเพลตอีก ก็สามารถที่จะทำได้เช่นกัน โดยการคลิกที่เทมเพลตแล้วก็ดับเบิลคลิกที่รูปเทมเพลตเราก็จะสังเกตว่าในเทมเพลตจะถูกเปลี่ยนไปตามรูปแบบที่เราเลือก ต่อไปตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะสไลด์ภาพไปเลือก เพื่อที่จะเลือกดูเป็นบางภาพภาพใดภาพหนึ่งได้เช่นเดียวกัน หรือถ้าเรากดปุ่ม up to thumbnail หมายถึงให้กลับมาที่หน้าแรก แล้วก็ดับเบิลคลิกเลือกเพื่อที่จะให้ปรากฏขึ้นมาเป็นภาพใหญ่ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้มองลงมาที่ตรงนี้นะคะ ตรงคำว่า thumbnail size หมายความว่า thumbnail size ก็คือตรงบริเวณตรงนี้ รูปภาพที่เป็นตัวอย่างภาพรูปเล็กนี้ ถ้าเราต้องการที่จะให้เป็นขนาดไหน small คือขนาดเล็ก สังเกตว่าภาพตรงบริเวณ thumbnail จะเปลี่ยนเป็นขนาดเล็ก เปลี่ยนเป็นขนาด large ก็คือขนาดใหญ่ หรือว่า medium คือขนาดกลาง ในที่นี้ครูจะเลือกเป็นแบบขนาดใหญ่นะคะ ต่อไปตรง size slide size หมายถึงตรงบริเวณตรงนี้ค่ะ slide size นะคะ ครูต้องการเปลี่ยนเป็นแบบใหญ่ ครูก็จะคลิกแบบ large เพราะฉะนั้นในหน้าต่างของ เว็บแกลเลอรี่ของเราก็สมบูรณ์แล้วนะคะ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายคือการนำไปใช้บนเว็บไซต์ ให้เรามองขึ้นไปด้านบนจะมีปุ่มคำว่า Publish ให้เรากดปุ่ม Publish File นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเลือกที่ตรงคำว่า Export to Folder แล้วกดปุ่ม Start นะคะ ในโปรแกรมจะสร้างโฟลเดอร์ให้เรา1โฟลเดอร์ตามชื่อดังต่อไปนี้เลย My Photo Gallery คือเป็นชื่อเดียวกันกับ Gallery Title แต่ถ้านักเรียนต้องการเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ในที่นี้ก็ เปลี่ยนข้อความจากตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าไม่เปลี่ยนก็ปล่อยไว้แบบนี้ ต่อไป Export Path หมายถึงตำแหน่งที่โปรแกรมจะไปสร้างเว็บแกลเลอรี่ให้นักเรียนนั้น ต้องการที่จะให้เขาไปสร้างไว้ที่ไหน ให้เรากดปุ่มคำว่า Browse แล้วให้เรานำไปเก็บไว้ที่ตรงตำแหน่งที่เราสร้างเว็บไซต์ของเรา ก็คือเปิดเข้าไปที่ชื่อโฟลเดอร์ของเราตรงนี้นะคะ แล้วก็กดปุ่มโอเค เพราะฉะนั้นโปรแกรมนี้จะสร้างไว้ให้เราที่โฟลเดอร์ชื่อของเราตรงนี้เอง ต่อไปกดปุ่ม Start เรียบร้อยแล้วโปรแกรมทำการสร้างเว็บแกลเลอรี่ให้นักเรียนเสร็จสิ้นแล้ว ต่อไปเขาถามว่าต้องการที่จะดูบนเว็บเบราว์เซอร์ก่อนไหม ดูตัวอย่างกดปุ่ม Yes ถ้าเกิดมี pop-up ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เรากดปุ่มคำว่า Allow Box หมายถึงให้ปลดบล็อกออกไปนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะคลิกภาพออกมาได้เป็นภาพแบบนี้ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เมื่อเราต้องการที่จะเซฟรูปภาพบนเว็บแกลเลอรี่นี้ เราสามารถที่จะคลิกภาพที่ตรง thumbnail แล้วก็คลิกขวาที่ภาพใหญ่จะมี Save Picture As สามารถที่จะเซฟรูปภาพนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปครูจะให้นักเรียนลองไปตรวจสอบไฟล์ที่โปรแกรมได้สร้างเว็บแกลเลอรี่ให้เราจะอยู่ที่ตรงบริเวณของโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมาก็คือโฟลเดอร์ชื่อเรานี้ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วนักเรียนจะสังเกตว่านี่คือโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมา โปรแกรมสร้างให้เป็นชื่อเดียวกัน ชื่อว่า My Photo Gallery เมื่อดับเบิลคลิกมาจะมีไฟล์เต็มไปหมดเลย แต่ไฟล์แรกที่สร้างที่เป็นหน้าสารบัญด้านแรกของมัน ก็คือชื่อว่าไฟล์คำว่า index นะคะ เมื่อครูดับเบิลคลิกไฟล์ index ก็จะปรากฏหน้าตาเหมือนเมื่อกี้เลย คือจะเป็นโปรแกรมเว็บแกลเลอรี่ที่เราสร้างขึ้นมา ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการสร้างเว็บแกลเลอรี่นะคะ ครูก็ขอจบการสาธิตในคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ